สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกท่านวันนี้เรามีสินค้าใหม่มานำเสนออีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นในส่วนของสร้อยข้อมือค่ะ อันนี้เป็นลูกปัดนะคะ ไม่ใช่หินแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็เป็นลูกปัดธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ ตัวนี้ทั้งหมดเส้นละ 50 บาทนะคะ คุณแม่ชอบแบบไหนสามารถทักเข้ามาได้เลยเนี่ยตัวนี้นะคะ น่ารักมากนะ เป็นยางยืดธรรมดานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เป็นไหมเป็นยางยืดนะคะ เส้นละ 50 บาททุกเส้นนะคะ อันนี้จะเป็นสีแดง สีม่วงนะคะ สีเขียว สีฟ้าค่ะ สีน้ำตาลค่ะ เนี่ย ตัวนี้จะออกเขียวมรกต เขียวแบบลูกปัด คือมันเป็นลูกปัดทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้เป็นงานเกรดพรีเมียมแต่อย่างใดนะคะ อันนี้เราเอาไว้ไปใส่เป็นแนวแบบว่าแฟชั่นนะคะ คุณแม่ ใส่ตกแต่งใส่เป็นเครื่องประดับแฟชั่น แล้วก็ราคาไม่แรงมากนะคะ ขอคนที่รับได้นะคะ คุณแม่ ค่าส่งนะ กรณีโอนเงิน 40 บาท เก็บปลายทาง 50 บาท พื้นที่พิเศษ พื้นที่ห่างไกลคิดยอดตามจริงนะคะ ถ้าคุณแม่อยากให้คุ้มค่า คุ้มราคา คุ้มค่าส่ง ก็ช่วยอุดหนุนเสื้อผ้าร้านมะนาวไว้ด้วยแล้วกันนะคะ คุณแม่ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ